สุขสบายดี FC ทุกคนที่เคารพและฮักแพงเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องป้าเม้าสำบายดียามแลง คลิปนี้ป้าเม้าจะนำเสนอพาเบิ่งพาชมนี่มีเลยพี่น้อง มีแนว มีแนว เอาให้เบิ่งเล้าข้าวซะก่อนเนาะ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราว ป้าเม้าสิเว้าให้ฟังเนาะ เป็นเล้าของป้าเม้าเองเด้อ เล้านี่ก็ย้ายสามเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนะอยู่อันข้างเฮือนป้าเม้าหั่นแหละ พอดีสิเฮ็ดห้องน้ำแหละ มันบ่มีที่ดินสิเฮ็ดห้องน้ำก็ย้ายออก เคลื่อนออกหน่อยหนึ่ง บัดนี้บัดสิต่อออกมา อันต่อเติมเฮือนอีกบ่มีอีก บ่วิดอีก ดินมันแคบ ก็เลยย้ายมาไว้หม่องนี้เนาะ ก็ต้องมาถมดิน ตะกี้ดินมันเป็นขุม มันเป็นหนอง ตะกี้มันเป็นบวกควาย มันเป็นคอกควายเนาะ ตะกี้นั่น ก็เลยย้ายมาพี้บัดนี้ เป็นเล้าข้าวของป้าเม้าเนาะ แต่ว่าก็บ่ค่อยดีปานใด ให้เขยเฒ่าค้ำให้ มันเป็นไม้อ่อนๆ เบิ่งคือขี้แกบเต็มอยู่เจ้าวาน มีแนวเจาะข้าวอีกแล้วบ่จักพี่น้อง โอ้ย ยันมีแนวเจาะอีกบ่จัก ยันมีแนวเจาะข้าวป้าเม้าอีกละ กราบสบายดีเนาะ สบายดี หลังจากที่ป้าเม้าพาไปเบิ่งเล้าข้าวแล้วเนาะ ของใด ก็คือว่าป้าเม้าก็สิเว้าสู่ฟัง ป้าเม้ามีเรื่องอยากจะขอกับแม่นเนาะ ขอก็บ่ได้ขอหลาดอกพี่น้อง ขอสิ่งที่เป็นประโยชน์เนาะ ป้าเม้ามีข้าวอยู่ มีข้าวเปลือกอยู่ ป้าเม้าก็เลยอยากจะนำเสนอในคลิปนี้ ป้าเม้าอยากจะขายข้าวเปลือก <laughs> มีอยู่ผู้เดียวได้พี่น้อง แต่ว่ามีข้าวขายอ่ะ คิดเบิ่ง <laughs> คิดเบิ่งว่าข่อยมันโก้ส่ำใด
นกกระจาบเด้อ เราเจ้า
ป้าเม้านะมีข้าวเปลือก ป้าเม้าก็เลยทำคลิปนี้นำเสนอทางท่านผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ เพื่อว่าเพิ่นอยากจะทำบุญ แบ่งปันข้าวให้คนผู้ขาดผู้แคลนหั้นนะเนาะ เพื่อว่าอยากเติมกำลังใจให้เขาในส่วนนี้ แล้วก็พอเขาสอกหาก็พอได้ว่า อย่างอื่นนะเนาะให้เขาซื้ออย่างอื่นคันได้เขากินแล้วก็พอได้จุนเจือกันเนาะ ส่วนป้าเม้าเอง ป้าเม้าก็เก็บเขาไว้เพราะว่าหน้านี่นะคนเริ่มเบิดเขากินแล้วพี่น้อง เนาะท่านผู้ชมเอ้ยฮอดหน้านี่นะคนกำลังเบิดเขากิน ป้าเม้าก็เลยบ่ขายเก็บไว้ สำห้องไว้อยู่ในบ้านเฮาเองเนาะ เพื่อว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น อยากจะ ทำบุญในด้านนี้เนาะซอยใน ข้าวน้ำความกินนี่นะเฮาก็บ่ต้องไปซื้อโคกซีเนาะโคกซีใหญ่กะ ราคากะเพื่อน้ำเมือกน้ำมันเฮาไปแก่เอากะคือสิบ่ลื่นกันกับป้าเม้าปานใดดอกเนาะ ป้าเม้ากะ ก็เลยทำคลิปนี้อยากจะให้ผู้ใหญ่ซอยเนาะป้าเม้าสิได้มีเงินมาใช้ได้เงินไปซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันแล้วก็ใช้จ่ายซื้ออยู่ซื้อกินต่างๆนี่แหละใช้เรื่องของป้าเม้านี่แหละเนาะอยากให้ซอยซื้อข้าวเปลือกเด้อ ป้าเม้าก็มีอยู่ข้าวเปลือกนี่กะ ถ้าละคมราคาเนาะละคมราคากะ อัน ท่านผู้ใหญ่เพิ่นติดต่อมากะ สิขอเว้าเป็นส่วนโตส่วนโตแน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า คันเว้าแพง กะสิเกินไป คันเว้าถึก กะสิบ่พอดีอีกเนาะป้าเม้ากะสิ ตามความเหมาะสมเนาะตามความเหมาะสมกับผู้ใหญ่เนาะ เพราะว่าผู้ใหญ่ส่วนหลายเนาะเพิ่นสิทำบุญนี่เพิ่นกะติดต่อมาโดยตรงเนาะถ้าเพิ่นสิทำบุญเพิ่นกะสิทักมาว่าเท่าใดเท่าใดเฮาก็จังคุยกันหลังไมค์เนาะพี่น้องเนาะ ป้าเม้าก็เลยเก็บไว้อยู่ใน เหล้าเขาป้าเม้าหั่นแหละเนาะที่ป้าเม้าไปถ่ายให้เบิ่งหั่นแต่ว่าป้าเม้าบ่ได้ขึ้นเหล้า เขานี่มีอยู่ ประมาณ40กว่าสอบนี่แหละพี่น้อง เนาะประมาณ40ปลายสอบเพราะว่า ป้าเม้าคือได้เขาลายแท้ป้าเม้าได้มาจากทำบุญอีกเนาะเขาน่ะ เขาอยากได้เงินไปหาหมอป้าเม้าก็ให้เงิน ด้วยที่ว่าซื้อราคาแพงต่างซอยเข้าเจ้าหะนะพี่น้อง ต่างซื้อซอยเข้าเจ้าก็เลยราคาแพงแน่ แต่ป้าเม้าก็อาศัยอยากจะขายในตอนนี้เพราะว่าเฮาสิได้ ลงไห้ลงหน้าไปสนาเนาะป้าเม้าก็มีความหวังกับผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ใจบุญเพราะว่า เพิ่นซอยละล่าบ่ได้ซื้อหยังซอยเพิ่นให้เงินมาละล่านี่เพิ่นก็ยังให้หั้นนะและเฮามีคลิปดีๆนี่นำเสนอว่าเฮานี่ ขอแต่ว่าขอ มีสิ่งที่ว่าแลกเปลี่ยนเนาะเฮานี่ขออย่างให้ผู้ใหญ่ใจบุญน่ะขอซื้อข้าวซอยแหน่ อุดหนุนป้าเม้าแน่เนาะอยู่คนเดียว อุดหนุนป้าเม้าแน่ แต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญซอยมากะป้าเม้ากะสิดีอกดีใจหลายเนาะคันมีผู้ใหญ่ซอย แต่กะหนึ่งมาให้ป้าเม้ามีเงินเนาะมีเงินซื้อจ่ายใช้สอยในครอบครัวเฮือนซานเนาะ แล้วก็ซองมากะสิได้ให้คนผู้ขาดผู้แคลนที่ว่าขาดเคินบ่มีข้าวกินได้กินข้าวเนาะก็แบ่งเบา เติมความสุขให้เขาเนาะมันก็ดีอยู่สองข้อเนาะ และ ในคลิปนี้ก็หวังว่า ก็คือสิบ่ มีดราม่าขึ้นมาที่เนาะว่ามีคือบ่แจกก็บ่แจกแล้วป้าเม้าก็ทุกข์ยากลำบากเนาะเพื่อสิได้ข้าวมานี่ก็บ่แม่นค่อยแม่นบ่ ก็ต้องหยิบผ้าหยิบแพรเนาะ เพื่อป้าเม้าสิได้เงินก็หลังคดหลังแข็งแถมป้าเม้ากะคันสิเว้ากะป้าเม้าก็บ่แม่นคนสมบูรณ์เนาะพิการเนาะ พิการหลังก็โก่งข้างหนึ่งน่ะ นี่คันสิเว้าเนาะหลังก็โก่งข้างหนึ่งบ่ได้แข็งแรงคือหมู่ดอก คันอากาศร้อนก็อึดอัดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ช่วงกะโตเฮานี่มันสีกันกับแขนป้าเม้าป้าเม้าก็อึดอัดคันอากาศร้อนๆนี่ คันข้างนี่บ่เป็นหยังเนาะมันบ่ได้เป็นหยังข้าง แต่ว่าข้างนี่นะ มันก็มุดมัดนะพี่น้อง มุดมัดแหน่ <laughs> แต่ลางเทื่อป้าเม้าก็บ่ต้องไปใส่ใจกับมันเนาะก็ปล่อยให้มันเป็นส่วนเกินไปเนาะเรื่องของหลังเพราะว่า ป้าเม้าหาบน้ำหลายแต่ยังน้อยนะ หาบน้ำหลายอยากได้หลายน้ำมันอึดเนาะมันอึดเฮาต้องไปตักไปเฝ้าเอาแน่ ในน้ำสางออกบ่ออันเด้แล้วก็เลยอยากได้หลาย เป็นแบบนั้นดอกมันก็เลย สาเหตุเหตุให้ป้าเม้าหลังโก่งเพราะว่า กระดูกเฮามันยังบ่แข็งแรงอายุ6 ปีหนึ่งหาบนะเนาะ6 ปีหาบน้ำได้ช่วยเขา เฮ็ดเวียกเฮือนซอยพ่อซอยแม่ได้หั้นนะ บัดทีนี้กะ ป้าเม้าก็เลยหลังเป็นส่วนเกินแบบนี้แหละเป็นพิการหลัง แต่ว่ามันกะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ เนาะบ่ได้เป็นหยังดอกเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้เป็นอุปสรรคปานใดคันแน่ว่าเฮาอย่าไปยกหนักเกิน ถ้ายกหนักเกินแหละท่านหมอเพิ่นบ่ให้ยก กระดูกซี่โครงหลังนี่มันสิไปทิ่มปอด มันสิไปทิ่มปอดทางด้านหลังแล้วมันสิเฮ็ดให้เฮาน่ะเจ็บหน้าอก เนาะเพิ่นบ่ให้เฮ็ดคันมันหนักเกินน่ะ คันส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นก็ให้เฮ็ดเนาะ ก็โอเคอยู่ให้เฮ็ดได้ บัดทีนี้แหละป้าเม้าสาเหตุที่ว่า ป้าเม้าอยากจะขายเนาะให้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซอยก็ย้อนว่าป้าเม้าน่ะอยากได้เงินได้คำมาใส่สิเตรียมลงไฮ่ลงนานี่แหละเนาะ แล้วก็หลายอันหลายแนวเลยพี่น้องเรื่องส่วนโตส่วนโตป้าเม้านี่แหละเนาะ <laughs> <laughs> กะจักสิได้ซำใดดอกดอกกะฝากความหวังไว้กับท่านผู้ใหญ่ท่านใจบุญทั้งหลายเนาะกะมันสิเป็นผลดีหั่นแหละเนาะท่านเพิ่นซอยมาหั่นนะเป็นผลดีกับป้าเม้า แล้วก็เป็นผลดีกับผู้ขาดผู้แคลนว่าซั่นเถาะ ก็สิได้ตื่มๆกันไปเนาะ สิได้บรรเทาทุกข์ไปในส่วน ข้าวปลาอาหารเนาะ ป้าเม้าคิดไว้ซั่นแหละป้าเม้าจังว่าเก็บไว้นะ ปกตินะมันเป็นแนวนี้เนาะ ป้าเม้านะสิให้ เพิ่นยืมบางปีนะ เพิ่นยืมไปกินแล้วบัดนี้เพิ่นเอามาแทนจังซี่นะผู้ใดขาดคืนแหละให้ยืม ยืมแต่ปีใหม่มาเขาหน้าไปแล้วแล้วเพิ่นเอามาแทน แทนแหละป้าเม้าโฮมไว้แล้วป้าเม้าก็ขายเอาเป็นทุนเป็นฮ้อนอีกเดี๋ยวสั่นนะ สิเฮ็ดแบบนั้นเนาะ แล้วก็บ่มีหยังหลายเด้อเนาะพี่น้องเว้าซำนี่แหละเนาะ แจ้งข่าวซำนี้ อยากจะเว้า คิดมา 2-3 วันแล้วละ คิดมาว่าอยากเว้าเนาะแต่ว่าก็ยังบ่มีโอกาสที่สิเว้า แต่ในมื้อนี้ก็สิเว้าซะเนาะพี่น้องเว้าซะเนาะ ก็ขอขอบมกขอบใจเด้อทุกภาคส่วนท่านยิ่งท่านชายเนาะพี่ป้าน้าอา FC ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาส้มส่องป้าเม้าเด้อ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ตลอดมา ก็ดีอกดีใจหลายทางป้าเม้ากันเนาะ ตอนนี้บ่าวแพงกับสาวแพงกับบ่ทันมาเนาะพี่น้องเขาไปในเมือง เพิ่นเขาไปในเมืองเพิ่นไปหับข่าวดีเนาะส่วนป้าเม้าก็อยู่เฮือนกับหลาน ก็เปิดคลิปนี้อีกเนาะเพื่อว่า มีผู้ใหญ่ท่านใดเนาะเพิ่นสนใจอยากจะทำบุญในส่วนนี้ อยากจะซอยเหลือป้าเม้าในส่วนนี้ป้าเม้าก็ ขอขอบมกขอบใจล่วงหน้าเนาะแล้วก็ขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อเนาะทั้งท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกคน ผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศลาวเราเองหรือว่าพี่น้องทางฝั่งไทยก็ดีเนาะ ที่ว่าส้มคลิปนี้ ก็ ด้วยกำลังเหือแห้งเฮาแล้วก็สติปัญญาของเฮาเด้อเนาะที่ว่ามีเขาโฮมมานะโฮมป้าเม้าโฮมไว้เนาะ ซื้อซอยทำบุญก็แม่นนั่นแหละคือป้าเม้ากล่าวไปหั่นแหละเนาะ ที่ว่ามีไว้นะ หนึ่งมาแล้วเขาเจ้ายืมป้าเม้าไปกินแล้วเขาเจ้าเอามาคืนสองมาก็ซอยซื้อเขาเจ้า จำเป็นไปหาหมอบ่เจ็บป่วยแบบสินะเจ็บไข้แบบสิ ก็ซื้อในราคาแพงเขาเจ้าก็เลยขายให้นะ แบบสั้นดอก อันเรื่องราวมันเนาะมันก็เลยมีข่าวสะสมป้าเม้าก็ตั้งอกตั้งใจ ว่าจะขาย นี่แหละขายส่วงที่ว่าสีลงเฮ็ดหน้านี่แหละเนาะจุดประสงค์ของป้าเม้ากะ ที่ปล่อยคลิปนี้ออกไปกะ จุดประสงค์กะคือป้าเม้ากล่าวมาหันแหละเนาะ เอาคลิปนี้กะขอฝากความหวังไว้นำท่านผู้ใหญ่ทุกคนเนาะท่านผู้ใหญ่ใจบุญ ป้าเม้าสิทารุ่นทาส้มว่ามีผู้ใหญ่ท่านได้แน่สิซอยป้าเม้าเนาะ สิเห็นอกเห็นใจป้าเม้าอยู่บ่เด้เนาะสิทาเบิ่งทาส้ม <laughs> พี่น้องเอ้ยสิเห็นหรือบ่เห็นก็ จังหว่าเลยเนาะมันก็อิงตามบุญวาสนาคือว่าเลยเนาะ แต่ว่าป้าเม้าก็คิดว่ามันบ่เสียหายหยังหั้นนะเนาะมันเป็นข้าวกิน มันบ่เสียหาย ก็คลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าเม้านี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไป <laughs> จังได้กะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพ้อกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี